พ่อบ้านจักรพรรดิปีศาจตอนที่ สามร้อยหกสิบเก้า และ สามร้อยเจ็ดสิบ เฮ้ย แม้แต่เขาเอง ก็ต้องการตัดสัมพันธ์พี่น้องกับข้าอย่างนั้นเหรอ โจฟาน พวกเราอ่ะต่างจากเจ้านะ เจ้าอ่ะต้องการต่อสู้เพื่อแสวงหาพลังที่ยิ่งใหญ่บนโลกใบนี้ ในขณะที่พวกเราอ่ะ เป็นเพียงแค่ตัวตนธรรมดาธรรมดาที่บังเอิญโดนดึงมาเกี่ยวโยงกับเรื่องนี้ด้วยเท่านั้น เราไม่ได้ต้องการเกียรติยศชื่อเสียง หรือว่าต้องการให้ชีวิตที่สงบสุขของพวกเราอ่ะต้องถูกทำลายลงไป ข้าได้คุยกับตระกูลซูเรียบร้อยแล้ว วันพรุ่งนี้ข้าจะพาพวกเขาทั้งหมดไปอยู่ในภูเขาที่อยู่ห่างไกลออกไป และจะไม่มีวันลงมาจากภูเขาลูกนั้นอีก แม้แต่ตำแหน่งนายน้อยคนรองของตระกูลจอมดาบขุนนาง ข้าก็ไม่ได้ต้องการมันอีกต่อไปแล้ว เฮ้ย <sighs> มีเพียงไม่กี่คนหรอกนะ ที่ยอมเสียสละตัวเองเพื่อผู้อื่นแบบเจ้าเนี่ย ข้าหวังว่าเจ้าจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและก็สงบสุขนะ ข้าเองก็ปรารถนาให้เจ้าเป็นแบบนั้นเหมือนกัน เพื่อที่วันหนึ่งเจ้าจะได้อยู่ขึ้นเป็นผู้ปกครองทุกคน แล้วก็เป็นที่จดจำของผู้คนไปตลอดกาล เอาละ งั้นข้าขอกอดเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหม อะหา อืม หลังจากที่พวกเราแยกทางกันตรงนี้แล้ว พวกเราทั้งคู่ก็จะกลายเป็น เป็นคนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักกันอย่างสิ้นเชิงเลย โจฟาน นี่เซียเทียนหยางเนี่ย คืนแหวนที่เจ้ามอบให้เขาอย่างนั้นหรอ ชิงเฉิง เจ้าอ่ะพูดถูกแล้ว คนที่เย็นชาแล้วก็ไร้หัวใจแบบข้าเนี่ย ไม่คู่ควรกับความรักของผู้หญิงคนใดบนโลกใบนี้เลย แม้แต่พี่น้องร่วมสาบานเองก็ด้วย ข้า ข้าเป็นผู้ที่มีชะตาจะต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวลำพัง แต่เดี๋ยวก่อน ไม่นะ เฮ้ย นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ในสายตาของข้าจะมีเพียงแค่โลกใบนี้เท่านั้น นี่เจ้าจะรู้ตัวบ้างไหม ว่าเจ้าอ่ะ ไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวเพียงลำพังนะ ท่านหัวหน้าตระกูลทั้งหลาย เมื่อสักครู่ข้ามีเรื่องต้องไปจัดการน่ะ แต่ว่าตอนนี้พวกเราก็มาคุยกันต่อได้แล้วล่ะ เพราะว่าข้าจัดการเรื่องพวกนั้นเรียบร้อยแล้ว นี่ชิงเฉิง ใช้วิธีไหนกันแน่นะ ที่ทำให้เขากลับมาเป็นพ่อบ้านโจคนเดิม จะโจฟาน เจ้าทำให้ข้ากังวลมากเลยรู้ไหม เออ ตอนนี้ข้าไม่เป็นไรแล้วแหละ ท่านผู้หัวหน้าตระกูล ข้ารู้ว่าตอนนี้พวกท่านกำลังคิดอะไรอยู่ พวกท่านกลัวว่าการที่พวกเราประกาศสงครามนั้นจะเป็นการกระทำที่หุนหันพลันแล่น แล้วก็มันจะทำลายทุกๆสิ่งทุกๆอย่างไป แต่ว่าข้าขอบอกอะไรพวกท่านอย่างหนึ่งได้ไหม ยิ่งพวกเราจัดการกับตระกูลอุปราชได้เร็วเท่าไหร่ ตระกูลของพวกเราก็จะยิ่งเติบโตได้เร็วมากขึ้นเท่านั้น ถ้าเกิดว่าสงครามได้เริ่มต้นขึ้น ตระกูลของพวกเราเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงในการถูกทำลายล้างไปด้วย แล้วตระกูลของพวกเราจะสามารถเติบโตขึ้นหลังจากนั้นได้ยังไงกัน ในความเป็นจริงแล้ว โลกใบนี้เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรอกนะ ทั้งสงครามและก็ความสงบสุขเนี่ยต่างสลับสับเปลี่ยนไปมาเฉกเช่นเดียวกับหยินและหยาง สงครามเนี่ยไม่ได้หมายถึงการที่ความสงบสุขจะต้องหายไป หรือว่าก่อให้เกิดแต่ความเจ็บปวดทนทุกข์ทรมานเท่านั้น แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเราก้าวเข้าไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่มากกว่านั้นอีก สถานการณ์ต่างๆมันจะเปลี่ยนแปลงไปหลังจากการประลองหนึ่งร้อยตระกูลครั้งนี้ พวกท่านจำเป็นต้องคิดให้ดีๆว่ามีอะไรเกิดขึ้นในการประลองหนึ่งร้อยตระกูลบ้าง แล้วก็การเปลี่ยนแปลงศัตรูของพวกเรา ทางเลือกที่ดีที่สุดของพวกเราตอนนี้ก็คือพวกเราต้องต่อสู้กับตระกูลอุปราช อะฮะ อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง นี่พ่อบ้านโจต้องการจะเปลี่ยนการเผชิญหน้าครั้งนี้ให้กลายเป็นการเผชิญหน้ากันระหว่างสามฝ่ายใช่ไหม แล้วพวกเราจะไปหาพลังจากไหนมา เพื่อที่พวกเราจะได้สู้กับตระกูลอุปราชอย่างสูสี นี่ท่านน่ะยังจำคำพูดของข้าก่อนหน้านี้ได้ไหม ว่าภายในสิบปี พวกท่านจะได้เห็นตระกูลหลัวโฉมใหม่ที่แข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิม แต่ว่าตอนนี้ข้าไม่จำเป็นต้องรอถึงสิบปีอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าข้าได้แสดงให้พวกท่านเห็นแล้วว่าข้ามีพวกพ้องที่แข็งแกร่งอยู่ในตระกูลหลัวเรียบร้อยแล้ว พวกท่านไม่ต้องกังวลไป พวกเราอ่ะจะสามารถจัดการกับตระกูลอุปราชได้อย่างไม่ต้องสงสัยเลย นี่เขาเพิ่งจะพูดว่าตระกูลหลัวเนี่ยมีพลังที่จะสามารถท้าทายตระกูลอุปราชได้เพียงลำพังเลย แต่ว่ามันจะเป็นแบบนั้นไปได้ยังไงกันนะ อะฮะ ในเมื่อเขาสามารถเปลี่ยนจอมยุทธระดับขั้นแตกฉานที่อยู่จุดสูงสุดเนี่ยมาเป็นผู้อาวุโสของตระกูลได้ แล้วมันจะมีอะไรอีกล่ะที่เขาไม่สามารถทำได้นะหืม ฮะ <laughs> ในเมื่อพ่อบ้านโจ มั่นใจว่ามันจะต้องประสบความสำเร็จแล้วล่ะก็ งั้นพวกเราจะไปเตรียมตัวแล้วก็เคลื่อนไหวตามคำแนะนำของท่านนะ ข้ายอมรับว่าในตอนที่ข้าเห็นท่านถูกความโกรธแค้นเข้าครอบงำเนี่ย ข้าไม่คิดเลยว่าท่านจะสามารถคิดอะไรที่ลึกซึ้งแบบนี้ได้อยู่ ท่านน่ะทำให้ข้าประหลาดใจไม่น้อยเลย ท่านยายชมข้าเกินไปแล้ว งั้นข้าขอตัวก่อนนะ เออพี่ใหญ่โจ ข้าได้ประกาศสงครามกับตระกูลอุปราชไปเมื่อวาน มันเป็นเพราะข้าโกรธที่พวกเขาอ่ะใช้วิธีที่ชั่วร้ายในการจัดการกับท่าน แต่ว่าข้าไม่คิดเลยว่ามันจะทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายมากมายแบบนี้ <laughs> ถ้าเจ้าเข้าใจมันแล้ว งั้นตอนนี้เจ้าก็กลายเป็นหัวหน้าตระกูลเรียบร้อยแล้วละ หยุนไฮ การที่ข้าให้เจ้าติดสอยห้อยตามดูกูซานเทียนไป และเพื่อให้เจ้าฝึกฝนการรับรู้และความเข้าใจโลกใบนี้ให้มันลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น และเพื่อให้เจ้าได้ทำความคุ้นเคยกับกลยุทธ์สงครามแบบต่างๆ ทุกๆอย่างก็เพื่อวันนี้ แต่ว่าการทำแบบนี้มันก็แค่ทำให้เจ้ากลายเป็นแม่ทัพที่มีความสามารถเท่านั้น และมันยังไม่เพียงพอหรอกนะ ที่จะทำให้เจ้าแบกรับภาระอันหนักอึ้งของตระกูลไว้ได้ ในอีกสามปีข้างหน้า ข้าจะมารับเจ้าด้วยตัวเองเลย ถ้าข้าไม่ทำให้หยุนไห่เติบโตรวดเร็วยิ่งกว่านี้อีกแล้วก็ ทันทีที่ข้าจากตระกูลหลัวไปแล้ว ตระกูลหลัวเนี่ยจะต้องเจอกับหายนะแน่ๆ และตอนนี้มันเป็นโอกาสอันดีที่ข้าจะได้สอนเจ้า ถึงวิถีแห่งราชัน และก็วิธีในการมองภาพรวมใหญ่จากเหตุการณ์เล็กๆที่เกิดขึ้น อะหา เอ่อ ท่านพ่อ เมื่อกี้พวกท่านน่ะ คุยเรื่องอะไรกันอย่างนั้นเหรอ ทำไมข้าถึงไม่เข้าใจอะไรสักอย่างหนึ่งเลยล่ะ <laughs> เจ้าเด็กน้อย เรื่องที่พวกเราคุยกันน่ะ มันเกี่ยวกับแผนการอันยิ่งใหญ่ ถ้าเจ้าสามารถเข้าใจมันได้แล้วก็ ป่านนี้เจ้าคงจะกลายเป็นหัวหน้าตระกูลไปเรียบร้อยแล้ว อะหา เรื่องที่คุยกันเมื่อกี้ มันลึกซึ้งถึงขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าเป็นแบบนั้นแล้ว การที่โจฟ่านเนี่ยเข้าใจมัน ในขณะที่พวกเราอ่ะยังยืนงงกันอยู่ งั้นมันก็หมายความว่า ใช่แล้ว โจฟ่านเนี่ยเป็นอัจฉริยะที่หาได้ยากจริงๆ แต่มันก็ทำให้ข้าอดสงสัยไม่ได้ ว่าแท้จริงแล้วเขาเป็นใครมาจากไหนกันแน่นะ คนหนุ่ม ที่มีมุมมองต่อโลกใบนี้อันกว้างไกล ถึงแม้ขนาดที่พวกเรายังไม่สามารถเทียบได้เลย ข้าไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเหลิงหวูฉางถึงติดกับแผนการที่เขาวางเอาไว้ อืม พวกเราทั้งคู่อ่ะต่างก็เป็นคนที่อยู่ในรุ่นราวคราวเดียวกัน แต่ว่า พรสวรรค์และความสามารถของโจฟานเนี่ยช่างแข็งแกร่งกว่าพวกเรามากมายนัก หยุนไห่ เจ้ารู้ไหมว่าใครคือสหาย ใครคือคนหนุนหลัง แล้วใครคือศัตรูตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีของพวกเรา เออสหายของพวกเรา ก็คือตระกูลบุปผาล่องลอย ตระกูลจอมดาบขุนนาง แล้วก็ตระกูลหอคอยมังกรซ่อนเร้น ส่วนคนหนุนหลังของพวกเราก็คือตระกูลจักรพรรดิ แล้วก็พ่อบุญธรรมของข้าท่านจอมทัพดูกู ในขณะที่ศัตรูของพวกเราก็คือตระกูลอุปราช แล้วก็ตระกูลใหญ่อื่นๆที่เหลืออีก ใช่แล้ว แล้วตอนนี้ล่ะหืม อ่าหาตตอนนี้เหรอ ตอนนี้ มันก็ยังเป็นแบบเดิมอยู่ไม่ใช่หรือไงกัน ไม่ใช่หรอกนะ ตอนนี้ทุกๆอย่างมันได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว หยุนไห่ เจ้าต้องจำใส่ใจไว้นะ ว่าทุกๆคนล้วนสนใจแต่ตัวเอง ทั้งศัตรูและก็สหายเนี่ย ล้วนแปรเปลี่ยนไปได้ตามกาลเวลา เหตุผลที่แท้จริงเพียงอย่างเดียวที่ทำให้ทุกๆคนต้องมาเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันในตาข่ายสามเหลี่ยมที่วุ่นวายยุ่งเหยิงแบบนี้ นั่นก็คือผลประโยชน์ยังไงล่ะ เหมือนกับหยินและหยางที่สลับสับเปลี่ยนกันไปมา พวกมันต่างฝ่ายต่างต้องการสยบอีกฝ่ายหนึ่ง และจากนั้นมันก็สลับสับเปลี่ยนฝ่ายอีกครั้งหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงนี้มันก็เกิดขึ้นเฉกเช่นเดียวกันกับสหายและก็พวกพ้องของพวกเรา ถ้าเจ้า เข้าใจโครงร่างที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ได้แล้วแล้วก็ เจ้าจะไม่มีวันล้มเหลวเลย ถ้าเกิดเจ้าเข้าใจผิดว่าสหายคือศัตรู หรือว่าในทางกลับกันเข้าใจผิดว่าศัตรูคือสหาย เจ้าอ่ะก็ถือว่าพ่ายแพ้ไปเรียบร้อยแล้ว เนี่ยนะคือวิธีในการมองภาพรวมขนาดใหญ่จากเหตุการณ์เล็กๆที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา และการที่เจ้าจะขึ้นเป็นหัวหน้าตระกูลได้นั้น เจ้าจะต้องทำความเข้าใจเรื่องพวกนี้ให้ได้ซะก่อน จะว่าไปแล้ว พูดถึงการประลองหนึ่งร้อยตระกูลครั้งนี้ ท่านจอมทัพดูกูแล้วก็ตระกูลจักรพรรดิน่ะเป็นคนที่คอยหนุนหลังพวกเราก่อนที่จะเริ่มการประลอง นั่นเป็นเพราะว่าพวกเรามีผลประโยชน์ร่วมกันก็คือการต่อสู้กับตระกูลอุปราช แต่ว่า หลังจากจบการประลองหนึ่งร้อยตระกูลข้ากลับได้รับวิญญาณเส้นเลือดมังกร มันไม่มีทางเลยที่ตระกูลจักรพรรดิจะยอมให้มีใครได้ครอบครองวิญญาณเส้นเลือดมังกรอยู่บนโลกใบนี้ เท่ากับว่าตอนนี้ศัตรูของพวกเราอ่ะได้เปลี่ยนไปแล้ว เฟิงชิวไปกับจอมทัพดูกูน่ะเป็นคนที่ขึ้นตรงแล้วก็ซื่อสัตย์ภักดีต่อตระกูลจักรพรรดิ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเป็นมิตรกับพวกเราก่อนหน้านี้ แต่ว่าตอนนี้เขาได้กลายเป็นคนกลางไม่เข้าข้างฝ่ายใด แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังมีความเสี่ยงสูงที่พวกเขาอาจจะกลายเป็นศัตรูของพวกเราเมื่อใดก็ได้ เพราะฉะนั้นพวกเราจะมองข้ามพวกเขาไปไม่ได้เป็นอันขาด อ่ะฮะ และสำหรับตระกูลอุปราช พวกเขายังคงเป็นศัตรูของพวกเราอยู่ เพียงแต่ว่าตอนนี้ พวกเราเพิ่งจะได้กลายเป็นศัตรูของพวกเขาอย่างเป็นทางการ เนื่องด้วยเหตุผลที่ว่าตอนนี้พวกเราไม่ได้รับการสนับสนุนหรือว่าการหนุนหลังจากตระกูลจักรพรรดิอีกต่อไป ทำให้ตระกูลอุปราชเนี่ยสามารถมาถล่มพวกเราเมื่อใดก็ได้ตามที่พวกเขาต้องการ แต่ว่าแน่นอนพวกเราอ่ะไม่จำเป็นต้องเกรงกลัวพวกเขาไป ถ้าเกิดว่าสงครามได้เริ่มต้นขึ้น ทั้งสองตระกูลน่ะจะต้องมีการสูญเสียอย่างใหญ่หลวง และก็ไม่มีตระกูลไหนต้องการให้อีกฝ่ายได้ประโยชน์จากการล่มสลายของตระกูลพวกเขา และด้วยเหตุผลนี้เองข้าถึงได้ประกาศสงครามกับพวกเขา และที่เหลือก็แค่คิดหาวิธีทำให้พวกเขาหวาดกลัวในพลังของพวกเรา พวกเขาก็ไม่ใช่พวกที่โง่เง่าและรู้ดีว่าสงครามเนี่ยจะก่อให้เกิดความเสียหายมากมาย เพราะฉะนั้นยังไงแล้วพวกเขาก็จะพยายามหลีกเลี่ยงการเข้าสู่สงครามนั้น และมันก็เป็นแบบนั้นกับตระกูลจักรพรรดิเหมือนกัน แบบนี้แล้ว พวกเราก็จะกลายเป็นหนึ่งในหมากตัวใหญ่สามตัวของอาณาจักรเทียนหยู โดยที่ไม่มีฝ่ายไหนชนะหรือว่าพ่ายแพ้ พวกคนในราชสำนัก เช่นจูเก๋ฉางเฟิง ดูกูซานเทียน แล้วก็แม้แต่ตัวจักรพรรดิเอง ก็ได้กลายเป็นหนึ่งในตัวหมากสำคัญ ที่ทำให้เกิดความสมดุลอย่างเท่าเทียมกัน แล้วด้วยเหตุนี้เอง มันจะทำให้พวกเราปลอดภัยไปชั่วระยะเวลาหนึ่ง ที่เหลือก็แค่รอให้มีคนบ้าตาบอดสักคนหนึ่งมาช่วยปลดปล่อยสถานการณ์ที่หยุดชะงักแบบนี้ และหลังจากนั้น พวกเราจะทุ่มเทพลังที่มีทั้งหมด เพื่อเอาโลกใบนี้มาเป็นของเรา ข้าไม่คิดเลยว่าตระกูลหลัวของพวกเราที่เคยเป็นแค่ตระกูลชั้นสามกระจอกกระจอกเนี่ย จะมีความทะเยอทะยานอันยิ่งใหญ่แบบนี้ <laughs> ในโลกใบนี้นะนะ ผู้ที่อ่อนแอก็จะถูกทำให้หายไป ในขณะที่ผู้ที่แข็งแกร่งต่างต่อสู้เพื่อแย่งชิงความเป็นใหญ่กัน มันไม่มีใครหรือว่าตระกูลไหนที่จะอยู่ยั่งยืนบนโลกใบนี้ได้อย่างถาวรตลอดไปหรอกนะ ถ้าเจ้าต้องการจะมีคืนวันที่สงบสุขแล้วล่ะก็ งั้นพวกเจ้าจะต้องแข็งแกร่งขึ้น แข็งแกร่งขึ้นจนถึงขนาดที่ไม่มีใครสามารถตามพวกเจ้าได้ทัน เออ เออ ข้าไม่อยากเห็นคนที่อยู่รอบๆตัวข้า ต้องเจอกับความเจ็บปวดทรมานเหมือนกับหนิงเอ๋ออีกต่อไปแล้ว เอาล่ะ งั้นพวกเรากลับกันเถอะ หยุนไห่ เจ้ามาร่วมต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหลกับพ่อบุญธรรมของเจ้าจะไม่ดีกว่าหรือไง พ่อบุญธรรม ท่านยังมีท่านพี่อีกสี่คนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ ในขณะที่ข้าเป็นเพียงว่าที่หัวหน้าตระกูลคนเดียวของตระกูลหลัว เพราะฉะนั้นข้าคงทำได้แค่เพียงอยู่กับตระกูลของข้าเท่านั้น ได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วยพ่อบุญธรรม ก็ได้ หยุนไห่ เจ้าเติบโตขึ้นมาก และก็กลายเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ เจ้าเนี่ย นับว่าเป็นทหารที่แท้จริงในกองทัพของข้าเลย เอ่อ ท่านพ่อบุญธรรม ฮะ ข้าต้องขอขอบคุณที่ท่านช่วยอบรมสั่งสอนข้ามาตลอดห้าปี แต่ว่าถ้ามันถึงวันที่เราจะต้องเผชิญหน้าต่อสู้กันแล้วล่ะก็ ข้าอยากขอให้ท่านพ่อบุญธรรมอ่ะได้โปรดลงมือเต็มที่โดยไร้ความปราณี เพราะว่าข้าเองก็จะทำแบบนั้นเหมือนกัน อ๋อ อะไรนะ ฮ่าดูเหมือนว่าเจ้าจะรู้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้แล้วนะ เจ้าเด็กนั่นน่าจะเป็นคนบอกเจ้าแน่ๆ แต่ว่าเขาก็คือตัวเขา และเจ้าก็คือตัวเจ้า ตราบใดที่ตระกูลหลัวยังมีเขาอยู่ล่ะก็ เออพ่อบุญธรรม ถ้าพวกเราไม่มีเขาก็คงไม่มีตระกูลหลัวอย่างทุกวันนี้ รวมถึงพวกเราก็คงไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันแบบทุกวันนี้ด้วย ท่านเป็นคนที่สอนเรื่องความถูกต้องและความจงรักภักดีให้กับข้า แล้วข้าจะทรยศหักหลังเขาได้ยังไงกัน แล้วยิ่งไปกว่านั้น เขาถือว่าเป็นเสาหลักของตระกูลหลัวเลยก็ว่าได้ เหมือนกับคำที่ว่า ลูกผู้ชายไม่ควรเด็ดปีกของตัวเอง แล้วข้าในฐานะนักรบ จะตัดแขนตัดขาของตัวเองได้ยังไงกัน ฮ่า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  เจ้าเนี่ย สมกับเป็นลูกบุญธรรมของข้าจริงๆ ทั้งมีความเที่ยงธรรม และก็ความจงรักภักดี ถึงแม้ว่าพวกเราจะต้องเผชิญหน้ากันในสนามรบ ยังไงแล้ว เจ้าก็ยังเป็นความภาคภูมิใจของคนแก่โง่ๆคนนี้เหมือนเดิมนะ หยุนไห่ ถึงแม้ว่าพวกเราอาจจะอยู่ฝ่ายตรงข้ามกันก็จริง แต่ว่าสายสัมพันธ์ของพวกเราจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไป ท่านพ่อบุญธรรม ได้โปรดดูแลรักษาตัวเองด้วยนะ โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ